นี่คือว่าที่อนิเมะล้างแค้นแห่งปี ที่บอกได้เลยว่าโคตรสะใจ เรื่องราวของไลท์นะครับ เด็กหนุ่มเผ่ามนุษย์สุดอ่อนแอ ในโลกที่ใช้เลเวลในการวัดความแข็งแกร่ง ซึ่งตัวเขาเนี่ยเลเวลแค่เพียง 15 เท่านั้น และกิฟต์ติดตัวของเขานะครับ ก็ดันเป็น skill สุ่มกาชา ที่ดันได้แต่เกลืออีก แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาเนี่ยยังมีเพื่อนร่วมปาร์ตี้ที่ดี
ก็แย่ละ
ต้นคลิปก็เพิ่งบอกไป เพราะอะไรนะครับ โดนคนในปาร์ตี้ทรยศและจะกำจัดเขา แต่ด้วยความโชคดีนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยวาร์ปหนีออกมาได้ แต่สถานที่ที่เขาวาร์ปไปเนี่ยมันคือชั้นลึกสุดของนรก และในตอนที่ไลท์นะฮะกำลังจะโดน monster กำจัด เขาก็ได้ลองใช้ skill กาชาไร้ขีดจำกัดของเขา ที่มันเกลือมาตลอด แต่รอบนี้นะครับเขากลับอัญเชิญ mage สาวหุ่นเชงเลเวล 9,999 ออกมา และช่วยเขาไว้ได้ และตัวเขานะครับก็ได้เข้าใจ skill กาชาของตัวเอง ว่ายิ่งมันอยู่ในที่ที่มีพลังเวทอัดแน่นเท่าไหร่ rate กาชาของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้น ซึ่งตอนนี้ที่เขาอยู่ใกล้กับขุมนรกนะครับมันก็ราวกับ hack เกมกันเลยทีเดียว ด้วยความที่ไลท์นะครับตั้งเป้าจะล้างแค้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นั่นทำให้ mage สาวอย่างเมย์ก็ได้เสนอตัวที่จะไปแก้แค้นในทันใด แต่ไลท์ก็ได้ห้ามไว้ก่อน พร้อมบอกว่าตัวเขาเองจะแข็งแกร่งขึ้น และไปล้างแค้นพวกมันด้วยตัวเอง และใน 3 ปีให้หลังไลท์ก็ได้เริ่มล้างแค้นพร้อมโชว์ความแข็งแกร่งของกองทัพระดับเลเวลหลักพันและตัวเขาได้กลายเป็นเลเวล 9,999 แต่ยังคงเป็นร่างโชตะเหมือนเดิมเพื่อเก็บความแค้นไว้ในรูปลักษณ์นี้ กับผมถูกเพื่อนที่เชื่อใจหลอกไปฆ่า เลยใช้กิฟต์สุ่มกาชาพาพวกพ้องเลเวล 9,999 กลับมาล้างแค้นอนิเมะฉายแล้ววันนี้ ส่วนมังงะแบบอีบุ๊กเนี่ยลดหนักระดับ 9,999 กับ Book Walker สำหรับลูกค้าใหม่นะครับลดราคาเล่มหนึ่งเหลือแค่ 30 บาท แค่กรอกโค้ด Kia_80 for และถ้าติดใจนะครับอยากอ่านเล่ม 2-9 ต่อกรอกโค้ด Kia_30 for ลดไปเลย 30%โค้ดนะครับใช้ได้ที่เว็บไซต์ ส่วนอ่านมังงะเนี่ยอ่านในแอปนะ โปรดีๆแบบนี้มีถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น